ษาครับก็คือเป็นน้องล่าม
โอเคล่ามโอเคเพราะฉะนั้นส่วนแรงงานก็จะเป็นพม่ากับกัมพูชา
ครับ ในโซนนี้เป็น
ที่เป็นใบแทน
อันนี้คือใบ
ใบบตล่าสุดที่กรมการจัดหางานที่ท่านสั่งให้ไปแจ้งความ
บก 50 แต่อันเนี้ย
โอเคได้
ไหนไอ้น้องไหน
มันเป็นยังไงรักษาบาดแผลแบบไหนอะไรประมาณนี้ครับ
เรื่องค้นเรื่องอะไร
เอาแย้มาเมื่อวาน
แย่มาเมื่อวานนี้เราลงมาดูที่แสมสารในเรื่องของความ เป็นอยู่ก่อนนะฮะความเป็นอยู่ของลูกเรือนะของไตเรือแล้วเรื่องสภาพนะครับ ความพร้อมที่เขาจะออกเรือวันนี้แจ้งว่าตกน้ำเนี่ยไปทั้งหมดประมาณ230กว่ารายนะฮะวันนี้เราคัดกรองทั้งหมดนะครับนะผมตรวจสอบแล้วเนี่ย มี พบแล้วประมาณ50กว่ารายนะฮะแล้วก็ ที่ยังไม่พบ อีกส่วนหนึ่งนะครับ นะเราพบว่า ตอนนี้ปลอดภัยแล้วมี50กว่ารายนะครับนะแล้วก็สูญหายที่ยังไม่พบเนี่ยอีกจำนวนมากพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของลูกเรือทั้งหมดเนี่ยที่เหลือเราจะไล่ดูทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะทำการสอบสวนให้ได้ว่า นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ความเข้มข้นในเรื่องของการตรวจเรือเนี่ยผมจะเพิ่มความเข้มข้นให้มากขึ้นนะครับนะโดยเฉพาะในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยทางเรือนะครับ นะวันนี้ในส่วนของกรมเจ้าท่าในส่วนของกรมสวัสดิ์นะครับ และคุ้มครองแรงงานในส่วนของกรมประมงนะครับแล้วก็กรมการจัดหางานก็ตามนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะเน้นเรื่องการบูรณาการแล้วก็ตรวจอย่างจริงจังนะครับ นะวันนี้ในเรื่องของแรงงานบังคับนะครับบนเรือเนี่ยนะครับจะต้องเป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของ อาหารทะเลนะที่มาจากประเทศไทยนะจะต้องไม่ใช่มาจากแรงงานบังคับนะหรือแรงงานค้ามนุษย์นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญวันนี้เนี่ยทุกส่วนก็ต้องยอมเหนื่อยนะครับนะผมเองก็ต้องลงมาในพื้นที่นะครับเพื่อจะดูให้เห็นด้วยตัวเองนะฮะ และไม่ใช่แค่วันนี้นะครับนะหลังจากนี้ไปเนี่ย เราจะปูพรมทั้งหมดในการไล่ตรวจเรือทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแสมสารไม่ว่าจะเป็นในฝั่งอันดามันก็ตาม ถูกต้องครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็จะส่งผลไปถึงในเรื่องของสถานการณ์นะครับในเรื่องของ เรื่องธงเหลืองธงเขียวต่างๆนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยนะครับทาง EU เนี่ยเราให้ระดับไว้ในสถานการณ์ธงเขียวนะฮะซึ่งอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นบวกดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องรักษามาตรฐานอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นการรักษามาตรฐานได้ก็คือการเพิ่มความเข้มข้นนะทั้งตัวเจ้าที่รัฐนะครับแล้วตัวของลูกเรือตัวเจ้าของเรือเองก็ต้องร่วมมือกันนะเพราะฉะนั้นในส่วนของการความผิดทั้งหมดเนี่ยวันนี้ อีกส่วนหนึ่งเราพบว่าวันนี้นะครับ จากการลงในพื้นที่เนี่ยเราพบโดยชัดเจนว่ามีการทำซีบุ๊กปลอมนะฮะเพราะฉะนั้นในการทำซีบุ๊กปลอมเนี่ยเราพบว่ามีเรือกว่า 50-60 ลำนะที่พบว่าลูกเรือเนี่ยใช้ซีบุ๊กปลอมนะแต่เมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ย ก็เข้าใจได้ว่า มี บุคคลเนี่ยที่ทำเอกสารปลอมนะเพื่อไปออกซีบุ๊กก็คือทำเอกสารรับรองปลอมนะเพื่อไปเช่าที่ออกซีบุ๊กนะ ในส่วนนี้เนี่ยวันนี้เราจับกุมไปแล้วก็คือนางสมัชยานะฮะมีใจดีนะฮะหรือแอนนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้กำลังไล่ต่อไปว่าการทำได้เนี่ยนะต้องมีเจ้าที่รัฐนะที่ให้ความร่วมมือนะครับนะถ้าไม่มีเจ้าที่รัฐให้ความร่วมมือเนี่ยยังไงก็ทำไม่ได้นะครับนะเพราะวันนี้เราทราบข้อมูลในทางสืบสวนแล้วว่าเจ้าที่รัฐมีใครบ้างนะวันนี้ก็จะจับให้เห็นนะครับ ก็เร็วๆนี้ก็จะออกหมายจับเพิ่มเติมให้เขาออกเรือได้นะแต่อยู่ๆเราจะมาให้เขาออกเรือไม่ออกเรือเนี่ยคงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เท่าที่คุยกับประมงจังหวัดก็การแก้ไขปัญหาเนี่ยอธิบดีกรมประมงท่านก็สั่งแล้วนะเพราะว่า อันไหนเป็นซีบุ๊กปลอมก็ให้ไปออกซีบุ๊กใหม่ นะก็ให้ทำใหม่แล้วออกเรือนะถ้าซีบุ๊กปลอมเราก็ไม่ให้ออกนะแต่ว่าวันนี้การแก้ไขปัญหาเนี่ยก็ต้องทำให้เร็วนะเพราะฉะนั้นวันนี้ประมงจังหวัดท่านลงมาแก้ปัญหาเองนะฮะ
นะครับเพราะว่าการกระทำอันเนี้ยมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกอย่างในเชิงที่ว่าจะต้องสอบสวนต่อนะครับ ฉะนั้น อยากคืนความยุติธรรมให้กับชาวประมงนะครับ ลงโทษขอให้ลงโทษคนที่ผิดจริง ๆ นะครับ
ที่บิ๊กโจ้กลงมาแก้ไขในตรงนี้ให้ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากสิคะ เพราะชาวประมงเดือดร้อนจริงๆนะคะ ก็ยังไม่นึกว่าท่านจะ ลุยมาถึงตรงนี้ด้วยกับเราเนี่ย เราซึ่งเป็นชาวเรือเนี่ยเนาะ คิดไม่ถึงอ่ะว่ามันจะมีวันนี้ขึ้นมา <laughs> ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่จะได้รับการแก้ไข
ครับ
เพราะว่าเรือจอดเนี่ยวันหนึ่งค่าใช้จ่ายเยอะมาก เราต้องรับภาระทุกอย่าง ยังไงยังไงก็ดีใจอะว่าอย่างนั้นดีกว่าเนาะ
ครับครับ
<laughs> ค่ะ